เนื่องในวโรกาสสุมสมัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระชนมายุครบ 80 พรรษา 5 ธันวามหาราช พุทธศักราช 2550 วัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์องค์อุปถัมภ์ ได้อนุมัติให้คณะศิษยานุศิษย์ อันมีท่านพระครูวินัยธรองค์อาจอาภากโร นายเจริญสุขกิจอิทธิ นายเกษมวิทูลชาติ นายกิติศักดิ์บุญเทียมลารส และนายไพฑูรย์รัตานนท์ นำตำนานพระไตรปิฎกพุทธประวัติพระพุทธเจ้าเรื่องพระเวสสันดร สร้างเป็นภาพยนตร์ระบบมาตรฐานสากลส่งฉายทั่วโลก เพื่อเป็นการเผยแผ่กิตติคุณอันประเสริฐขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงมีต่อโลกและปวงมนุษยชาติ ได้รู้ซึ้งถึงธรรมะ หรือธรรมทาน การทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม และยังจะเป็นการส่งเสริมให้การศึกษาพุทธประวัติได้ก้าวไกลออกไปให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ทั้งนี้จะนำรายได้ทั่วประเทศ ทูลเกล้าถวายสู่โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระภิกษุสงฆ์และสามเณรไทย ในพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระเวสสันดรนำแสดงโดยภูมิธนวัฒน์รับบทพระเวสสันดร ชนิดาขาวผ่องรับบทพระนางมัทรี
สมชาติประชาไทยรับบทพระเจ้าสนชัย
ไพโรจน์ใจสิงห์รับบทพระเจ้ากลิงคราช แดนบุรีรัมย์รับบทชูชก กฤติยานาครินทร์รับบทพระนางผุษดี เจนตาวิเศษสมบัติรับบทนางอมิตดา เด็กหญิงวินัญชยาสิริพัฒนโกศลรับบทกันหา
เด็กชายทีปกรณ์ อัครวุฒิรกุลรับบทชาลี ร่วมด้วยเขาทรายแกลซี่เขาคอแกลซี่ วิภาวดีตรียกุล ยงอยุธยาภูมิพินโยมนัสมนตันตราวัฒน์เสาวนีเจิมงามพลิงฉัตรมงคลชัยตุ้ยเรแบนและขอแนะนำดาวรุ่งดวงใหม่รักษณากัมพลาสริ
เฮ้ยนั่นทางส่งพระเวสสันดรนี่หว่าเฮ้ยอย่าให้มันออกมาจากเมือง
นอกจากนั้นยังได้รับเกียรติจากนักธุรกิจผู้มีคุณธรรม เกษมวิทูลชาติให้เกียรติร่วมแสดงเป็นท้าวสักกะเทวราชดาวดึงสา